ถ่ายให้ด้วย
ให้เหรอให้เหรอ
ให้ดู
อ๋อนึกว่าให้พี่ฟ้า
ไม่ รูปนี้ รูปนี้
โอ้ยมีสอง
ใครอยากจะได้ไปชิงโชคในมินิคอน
คนไหน
คอนเดี่ยวนี้นี่แหละ
จริงป่ะ
จริง
เฮ้ย
ดูนะคะดูไว้
ตะกล้องถ่ายตะกล้องถ่ายตะกล้องถ่าย
มี มีสามรูปเท่านั้น ใครจะเป็นผู้โชคดี ใครที่ยังไม่จองบัตรนะคะ
จับฉลากใช่ไหม
อดฟินค่ะ ไม่ได้ ถ้าไม่มีบัตรไม่ได้ลุ้นหางบัตรรับสามใบนี้แน่นอน
เฉพาะราคานะสองพันห้าสองพันอะไรเงี้ย
ดูนะคะ
เนเน่ถือถือรูปชัดๆหน่อย หน้าเนทไม่ต้องชัด
สามใบ
แต่ว่าเนทอะ
ไม่ใช่
มันจะขายไม่ออกตรงที่ฟ้าไปจูบมันเนี่ย
อุ้ย
เอาอีกรูป
ของเขาแรงอะมารูปล่วงเลยอะ
เอาอีกรูปนึงไง
รีบรับเลย ขอเลย
ลำเป็นก้อนนิ้วเลยเมื่อกี้
ดีดี
มีราคาไหมสองพันพันหนึ่งไม่ให้อะไรเงี้ยเออ
ไม่เอา
พันหนึ่งไม่ต้องจับไม่ต้องไปจับพันหนึ่งมัน่
ไม ไม่เกี่ยง ขอให้มีบัตรรู้เหรอว่าได้ร้องเพลงผิดอ่ะ
มีคนบอกทวิตทวิตมาบอกเลยอ่ะ
รู้ความรัก
เขานั่งดูกันอยู่
เออเขาบอกว่า
สวัสดีค่ะ พี่เค บ๊ายบาย เจอกันนะ
รักเค
เอาของกลับยัง เอาของกลับยัง
ปากกาไปเขียนด้วยนะเค
ร้องผิด
เอาปากกาไปเขียนด้วยนะ
บัตรราคาอะไรก็ได้
พี่ไม่รู้เลยว่าอันนั้นเพลงอะไรพี่ก็
รีบจอง
ความรักเอ่ยเต็มที่
มีคนมาฟ้องเลยว่าเน็ตร้องเพลงผิดในทวิตเตอร์
แม่ยังรู้เลยเพราะเมื่อกี้แม่นั่งดูอยู่
รวยมาก
ร้องผิด ผิดเพลงไม่ผิดเนื้อ ผิดเพลงเลยแหละ
คิดถึงมีรักสักออฟเน็ตอยู่แน่เลย
ใช่
ทุ่มทุนมากเลยนะ
ยังเพราะอยู่
ซื้อบัตรยัง
อุ้ย
แหม แกจะให้ฉันซื้อกี่ใบเนี่ย
มัน พิเศษสุดๆตรงที่ยังมีลิปสติกอยู่
เนทจับให้ได้ที่นะ
ส้มเชียว
มีลิปสติกอยู่ เมื่อกี้เขาถ่ายให้อยู่บนข้างบนแหละ โอเคเก็บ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 พอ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 
เก็บได้แล้วเนทรูปอะ
อย่าให้ลิปสติกหายนะ
ไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวจูบใหม่เดี๋ยวจูบใหม่เดี๋ยวต้องจูบใหม่
เออ ต้องโพลารอยด์ทีมงานเหรอ
ไม่ไม่ค่ะเมื่อกี้มีเห็นเป็นตากล้องยืนอยู่ข้างหน้ารอ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอากล้องโพลารอยด์มาถ่ายนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเนทเซ็นให้พี่ด้วยนะพี่เก็บกลับบ้านเลย
ตายแล้วต้องซื้อบัตรแล้วต้องซื้อบัตรแล้ว
ไม่เอา
เดี๋ยวไม่ได้ลูก
ไม่เอาไม่เอา เราจะไม่ถ่ายโพลารอยด์เลย
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ได้ลูกต้อง
เออ
ต้องซื้อบัตร
เออใช่
ได้ทุกราคาแหละ
ได้ทุกใบเลยเหรอบัตรอะไรก็ได้เหรอ
ชิง ได้หมด
ได้หมดเลยเหรอ
แล้วมันจะชิงโชคไงเหรอ
ก็เดี๋ยว
มันมีหางบัตรเหรอคะ
ไม่มีเออ
ยังอยู่ได้สุ่มแล้วกัน
เอาเป็นว่าใครได้เข้างานคนนั้นแหละมีบัตร
ไอ้พึ่งของเรามีสี่แถวนะ
อ๋อ เดี๋ยวไลน์บอกเดี๋ยวพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ของเรามีสี่แถวใช่ไหม
ไม่ใครไปคนแรกใครไปคนแรก
ไม่ใช่ไม่ใช่ของเรามีสี่แถวใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่คือมีสี่กลุ่มสองมีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีแปดร้อยมีแปดร้อยพันหนึ่งพันห้าสองพันสองพันห้าเอามีหกเอา
ใช่ สี่สี่สี่มีสี่กลุ่ม
แปดร้อยพันหนึ่งพันห้าสองพันสองพันห้าห้าที่
ไม่ เนก็นับเป็นบัตรยืนอันนึง
โอเคก็จะเป็น พันหนึ่งพันหนึ่งพันห้าสองพันสองพันห้ามีสี่
เออ
มีสี่อันต้องหาอีกรูปหนึ่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอามาถ่ายให้เห็นไหม
โอเคเป็นสี่รูปแล้วก็จะชิงกันแต่ละแต่ละกลุ่มพันหนึ่งเดี๋ยวสุ่มเอา
เดี๋ยว